มาแล้วน้องเกตุอวยพรเสี่ยชัชสายเปย์แต่งงานแต่ละคำถึงกับสะดุ้ง ปิดตำนานไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเสี่ยชัชสายเปย์เข้าพิธีแต่งงานกับน้องออมสาววัย สามสิบสอง ปี พร้อมปิดตำนานนักรักสายเปย์นอกจากนี้ยังเปิดใจถึงสาเหตุตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับสาวคนนี้ ทั้งนี้เสี่ยชัชกล่าวถึงความรักครั้งนี้ว่าตนกับน้องออมรู้จักกันทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ที่ผ่านมามีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์แทบทุกวันมากว่าสองเดือนแล้ว ยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ตนเลือกแล้ว บอกตรงๆว่าคนนี้ใช่เลย โดยหลังจากนี้ตนกับน้องออม จะมาช่วยกันทำธุรกิจเกี่ยวกับหน่อกล้วยในพื้นที่กำแพงเพชรต่อไป ล่าสุดอดีตคนเคยรักของเสี่ยชัชอย่างนางสาวเกตฤดีคงวันดีหรือน้องเกตอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ได้อวยพรเสี่ยชัชหลังทราบข่าวการแต่งงานครั้งนี้ โดยกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับเสี่ยชัชที่ได้เข้าประตูวิวาห์เป็นฝั่งเป็นฝา ตนเองขออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆและขอให้เสี่ยชัชรักภรรยาคนใหม่ให้มากๆ อย่าแอบไปนอกใจมีคนอื่นนะ อย่ามีสี่มีห้ามีหกนะ ถ้าเจอใครโทรมาขอเงินไปโรงพยาบาลหรืออื่นๆ ก็เกรงใจภรรยาอย่านอกใจเขานะ ขอย้ำว่าอย่านอกใจเขานะ